ทุกคนอีฟไปทำ Endotine มานะคะ แล้วก็ดึงกรอบหน้าให้มันแบบกระชับขึ้น เพราะว่าตอนนั้นอีฟไปทำโครงกรามแล้วก็คางนะคะ แล้วก็มันเลยทำให้เนื้อตรงเนี้ยมันห้อย มันก็เป็นปัญหาแบบมายาวนานนะคะ ที่พยายามแบบทั้ง HIFU ทั้ง Ulthera ทั้งร้อยไหมทำมาสารพัดคือเราไม่อยากใช้วิธีสุดท้ายก็คือการดึงเก็บนั่นเองนี่ก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ทำ Endotine แล้วก็เลยดึงเก็บไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงก็ตึงตึงมากเองเมื่อคืนทา cucumis ไปทุกคน ตื่นมาคือแบบ เออ คือด้วยความที่เราไม่ได้ทาหลายวันเพราะเราเจ็บอะตัวแอมพูอะค่ะทุกคน ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบใช้ skincare อะไรมาแล้วแบบมันไม่ค่อยเห็นผลแล้วอะมันไม่เข้ามันไม่ซึมแล้วอะอยากให้ลองเปิดใจใช้ cucumis ดูนะคะ ตัวนี้เป็นแอมพูเซรั่มที่แบบใช้ไปแล้วเนี่ยตื่นมาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันผ่องเลยหน้ามันดูแบบเรียบมันดูแบบดูกระชับ ดูแบบรูขุมขนก็คือจะหายไปเลยอะเนี่ยแล้วก็ใช้คู่กับเซรไบร์ทนะคะ ตัวเซรไบร์ทเนี่ยเป็น ceramide ถึง 5 ชนิดด้วยกัน ตัวนี้ใช้แล้วหน้านุ่มมาก ใช้ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ดันเสริมประสิทธิภาพให้ตัวแอมพูเซรั่มเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ พอตื่นขึ้นมาหน้ามันแบบมันเรียบอะแล้วมันก็ขาวมันผ่องมันรู้สึกแบบรักผิวมากอะใช้แบบเนี่ย เนี่ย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 ใช้มาตลอดนะคะ ทิ้งมั่งเก็บมั่งเพราะว่ามันรกมันรกบ้านไม่ไหวแล้วไอ้ตัวนี้เป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ถึง 7%ใช้นวัตกรรม Niosome Encapsulation นะคะ ในการนำส่งสารสำคัญเนี่ยเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกนะ แล้วก็ตรงเป้าหมายตรงไหนที่มีฝ้ากระจุดดำๆเนี่ยมันสามารถไปยับยั้งปัญหาตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวรีจูเนี่ยที่ช่วยชะลอวัยด้วยนะคะ ใช้แล้วคือหน้าจะดูเต่งตึงดูเด็กดูอ่อนเยาว์ลงนะคะ ถ้าใครไม่อยากแก่อีฟบอกเลยว่าต้องใช้คู่นี้นะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่ต้องรอให้หมดเซตค่ะ 3 วันก็รู้สึก